ตลาด Urban Home ช่วงปลายปี หกห้า นี่เรียกได้ว่าคึกคักมากเลยนะครับ คลิปนี้เนี่ยเราเลยพาทุกคนมาอยู่กันที่ Noble Curve Urban Home Design ไม่เหมือนใครจาก Noble Development ในทำเลเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราที่ต้องบอกว่าเก็บงานออกแบบและก็ตกแต่งบ้านตัวอย่างได้เนียบมาก เดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันเลยครับ ทุกคนครับเบนจะบอกว่าเบนเพิ่งมีโอกาสได้มางานเปิดตัว และก็เข้าชมบ้านตัวอย่างนะครับของโครงการ Noble Curve นี้เนี่ยก่อนหน้าที่จะเข้ามารีวิวในวันนี้เนี่ยไม่นานเลย ต้องบอกเลยนะครับว่าจุดเด่นของโครงการนี้เนี่ยอยู่ที่เรื่องของงานออกแบบและก็ตัว facade บ้านครับแนวคิดของการออกแบบจะค่อนข้างใหม่ครับทุกคนและเบนมั่นใจว่าเราไม่ได้เห็นดีไซน์แบบนี้กันบ่อยนัก ในโครงการทั่วๆไปนะ ทาง Noble เนี่ยมีการออกแบบ facade บ้านนะครับให้เป็นรูปทรงเรขาคณิต โดยเฉพาะเส้นโค้งทั้งกลมและก็ครึ่งวงกลมเลย ซึ่งมันช่วยให้ตัวบ้านดูโดดเด่นมากนะครับเรียกได้ว่าใครที่อยากจะ represent ตัวตนผ่านบ้านที่ซื้อเนี่ยโครงการนี้ก็ตอบโจทย์มากทีเดียวครับแล้วก็ไอตัว facade ที่เป็นรูปทรงเรขาคณิตวงกลมครึ่งวงกลมเนี่ยนะครับมันไม่ได้มีดีแค่ความสวยนะ แต่ว่ามันยังให้มุมมองที่ค่อนข้างแปลกตาเมื่อเรามองจากด้านในบ้านออกไปข้างนอกด้วย อีกเรื่องที่ต้องพูดถึงเลยครับทุกคนคือการออกแบบฟังก์ชันครับ Urban Home โครงการ Noble Curve นี้นะครับรองรับทั้งการอยู่อาศัยเองและก็ทำ Home Office เลยครับเท่าที่เห็นมาจากตอนงานเปิดตัวบ้านนะจะมีท้ายใหญ่ๆที่ด้านล่างเนี่ยเขาทำเป็นที่จอดรถที่จอดได้สูงสุดถึง หก คัน เหมาะจะทำเป็นออฟฟิศมากๆเลยครับแล้วก็บางหลังเนี่ยก็จะมีการเล่นระดับบริเวณ living ด้วยนะ ส่วนข้อมูลตัวโครงการนะครับทุกคน Noble Curve เนี่ยถูกพัฒนาอยู่บนที่ดินของ Noble Development บริเวณริมถนนประดิษฐ์มนูธรรมครับด้านในเนี่ยจะประกอบไปด้วยหลาย ๆ โครงการครับโดยตัว Noble Curve เนี่ยจะมีบ้านทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ยูนิต ประกอบไปด้วย สี่ รูปแบบคือ Arc นะครับขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าจุดห้า ตารางเมตร หน้ากว้าง ห้าจุดห้า เมตร สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ เป็นขนาดเริ่มต้นของโครงการที่ทำราคาขาย สิบสองจุดห้า ล้านบาทด้วยครับ Sphere นะครับ สองร้อยสามสิบเก้า ตารางเมตรครับ หน้ากว้าง หกจุดห้า เมตร สาม ห้องนอน สี่ ห้องน้ำ สาม ที่จอดรถ และ หนึ่ง ห้องแม่บ้านครับ Helix สามร้อยเจ็ดสิบจุดห้า ตารางเมตร หน้ากว้าง หกจุดห้า เมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ สี่ ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องแม่บ้านครับ มาพร้อมกับพื้นที่รองรับการติดตั้งลิฟต์ ซึ่ง type นี้นะครับเป็น type ที่เบนชอบมากที่สุดเลยครับ โดยเฉพาะบริเวณ living area ที่มีการเล่นระดับนะ และสุดท้ายครับ Octa สี่ร้อยห้าสิบสี่จุดห้า ตารางเมตรครับ คือหลังที่เราจะทำการรีวิวในวันนี้ครับ หน้ากว้าง แปด เมตร สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ หก ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน มาพร้อมลิฟต์ในตัวด้วยครับ ด้านในสุดของโครงการนะครับ บริเวณตรงกลางเลยจะเป็นพื้นที่ส่วนกลางครับ โดยจะมีสนามหญ้าโล่งๆ พร้อมลงต้นไม้ใหญ่และก็พื้นที่นั่งเล่นนะ ทำเป็นสวนสาธารณะอยู่กลางแจ้งครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่เลย อยู่ที่ประมาณ เก้า ก้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตรครับ ถัดเข้าไปจะเป็นสระว่ายน้ำ Flow Pool นะครับสระว่ายน้ำ L shape ระบบเกลือ ความยาว ยี่สิบห้า เมตร มาพร้อมสระเด็กแยกต่างหากแล้วก็มีสไลเดอร์ด้วยนะ ติดกันจะเป็น The Arch ครับ ลักษณะจะเป็นคลับเฮาส์สามชั้นนะ ด้านในจะประกอบไปด้วย Kid Rooms นะครับ พร้อมด้วยห้อง steam แยกชายหญิงในชั้นที่ หนึ่ง ชั้นที่สองเนี่ยก็จะเป็นตัว Co-Kitchen Space นะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ใช้เป็นสำนักงานขายด้วยครับ ส่วนชั้นบนสุดจะเป็นตัว Fitness นะครับ แล้วก็มีห้อง Multi Purpose Room ด้วยครับ สำหรับบ้าน Type Octa Type นี้นะครับทุกคนอย่างที่เบนบอกไปตอนแรกเนอะว่าเขาสามารถจอดรถได้ถึง หก คันเลย ฉะนั้นเนี่ยบริเวณชั้นล่างสุดนะครับจะเป็นพื้นที่จอดรถทั้ง หก คันอย่างที่บอกไปเนาะแล้วเขาก็จะมีการบิวเป็นตู้เก็บของนะครับขนาดค่อนข้างใหญ่เลยอยู่บริเวณชั้นล่างด้วย จุดจอดรถเนี่ยสามารถติดตั้ง อี วี Charger ได้นะครับแล้วก็บริเวณหลังบ้านเนี่ยก็จะทำเป็นสวนได้ด้วยครับส่วนด้านในนะครับที่เป็นโถง indoor ของชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นโถงสำหรับลิฟต์ครับแล้วก็จะมีตู้เก็บของกับตู้เก็บรองเท้าด้วยโซนของ living เนี่ยจะถูกดันขึ้นมาอยู่บริเวณชั้นสองตรงนี้ครับซึ่งบริเวณชั้นสองตรงนี้นะครับทุกคนใน type ที่เขาเป็นบ้านขายจริงในแปลนเนี่ยชั้นสองตรงนี้เขาจะทำเป็นตัว living เลยนะก็คือว่าบริเวณหลังบ้านเนี่ยจะเป็นโซน living มีวางโซฟาได้นะครับแล้วก็ครึ่งหน้าบ้านเนี่ยจะเป็นโต๊ะทานข้าวเนาะแต่ว่าในบ้านตัวอย่าง type นี้นะครับเขาตกแต่งให้เป็น home office ด้วยในคลิปที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะครับว่าจะเป็นออฟฟิศเนาะซึ่งตรงนี้เนี่ยมันมีห้องน้ำในตัวและก็มีครัวด้วยฉะนั้นมันก็เหมาะที่จะทำเป็นออฟฟิศได้นะครับหรือว่าใครที่ไม่ทำออฟฟิศเนี่ยก็เป็น living ได้ค่อนข้างสะดวกเลยนะครับตรงนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังมุมเนาะชั้นซ้ายมือของเบนครับจะเป็นกระจกแนวยาวเลย ช่องแสงของชั้นนี้เนี่ยถือว่าให้มาได้เหลือเฟือเลย แล้วก็เพิ่มความโปร่งด้วยเพดานครับเพดานของชั้นนี้นะครับจะสูงอยู่ที่ สามจุดเจ็ด เมตรเลยด้วยครับ ทีนี้ส่วนต่อไปครับทุกคนเราขึ้นมาที่ชั้นที่ สาม กันบ้างเนาะเมื่อกี้เนี่ยเบนบอกก่อนว่าด้วยความที่เขาเป็นโฮมออฟฟิศเนี่ยชั้นที่ สอง มันเป็นออฟฟิศไปแล้วเนาะชั้นที่ สาม ตรงนี้เนี่ยเขาก็เลยทุบทำเป็น living ที่เป็นโถงยาวครับถ้าเกิดว่าเราดูตามแปลนที่เป็นแปลนปกติที่เป็นแปลนตัวขายเนี่ยชั้นที่ สาม ชั้นนี้นะครับจะเป็นชั้นที่เป็นห้องนอน มีด้านหน้าบ้าน หนึ่ง ห้องนะครับแล้วก็หลังบ้าน หนึ่ง ห้อง ตรงกลางเนี่ยเป็น Pocket Garden Pocket Garden ตรงนี้นะครับโครงการเจาะช่องแสงด้วยนะครับสำหรับบ้านที่เป็นหลังมุมเนาะก็จะได้ต้นไม้ที่ทางโครงการเตรียมไว้ให้นะครับจัดลงให้เรียบร้อยเลยด้วย ทีนี้มาดูการตกแต่งชั้น สาม ในบ้าน type นี้กันนะครับทุกคน ตรงนี้ในเบนอยู่บริเวณด้านหน้าบ้านเนาะ ทางโครงการเนี่ยเขาทำเป็นตัว living ครับทุกคน ซึ่ง living เนี่ยอย่างที่เบนบอกเนาะว่าไอตัว facade ด้านนอกเนี่ยนอกจากความสวยแล้วคือเราได้มุมมองที่ค่อนข้างแปลกจากด้านในด้วยนะครับก็เห็นได้ชัดจากบริเวณตรงนี้เลย แล้วก็ห้องน้ำนะครับเดิมที่เคยอยู่ในห้องนอนตรงนี้นะครับทางโครงการบิวเป็นครัวมาให้ ซึ่งเป็นครัวปิดได้ขนาดค่อนข้างใหญ่ แล้วก็ฟังก์ชันเนี่ยเรียกได้ว่าดีมากทีเดียวครับ และก็บริเวณตรงนี้ครับทุกคนเป็นพื้นที่ทางฝั่งของหลังบ้านเนาะเขาก็ทำเป็นโต๊ะรับประทานอาหารมาให้นะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้เนี่ยยังคงโครงสร้างของตัวห้องน้ำเดิมเอาไว้นะ ก็ทำให้ในชั้นนี้นะครับมีห้องน้ำให้ใช้งานด้วย แล้วก็ อีกจุดเด่นหนึ่งของบ้าน Noble เนี่ยคือช่องแสงค่อนข้างเยอะครับ มีทั้งช่องแสงตรงกลางนะครับ แล้วก็มีระเบียงให้ใช้งานในทั้งบริเวณหน้าบ้านและก็หลังบ้านเลยด้วยครับ และอีกอย่างครับทุกคนที่เบนบอกไว้ตอนต้นคลิปเนี่ยคือบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาตกแต่งออกมาได้สวยมากเลยครับ ต่อมาครับทุกคนมาดูพื้นที่บริเวณชั้น สี่ ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของตัวบ้านกันบ้างนะครับ ชั้นนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนทั้งบริเวณหน้าบ้านและก็หลังบ้านเลยนะครับ ถ้าใครที่นึกภาพไม่ออกว่าบริเวณชั้นสามเนี่ยห้องนอนที่เป็นบอกเป็นยังไงนะครับ ก็ให้ดูแปลนจากบริเวณชั้น สี่ นี้ได้เลยครับ เป็นแปลนที่เหมือนกันเลย ซึ่งห้องนอนบริเวณด้านหน้าบ้านห้องนี้นะครับก็จะมีขนาดใหญ่กว่าห้องนอนด้านหลังบ้านเล็กน้อยครับ แต่ว่าทั้ง สี่ ห้องนอนนะครับทุกคนจริงๆแล้วเนี่ยมาพร้อมกับห้องน้ำในตัว และก็ walk-in closet ทั้งหมดเลยด้วยครับเบนจะบอกเลยนะครับทุกคนว่าจุดเด่นของบ้าน Noble เนี่ยก็คือช่องแสงเนาะอย่างที่บอกไป ก็มีความโปร่งแล้วก็อยู่สบายมากๆถึงแม้ว่าจะเป็น Urban Home เนาะห้องนอนห้องนี้นะครับทุกคนเบนขอเรียกว่าเป็น Master Bedroom ของบ้านเลยแล้วกันเพราะว่าอยู่สูงสุดแล้วก็เป็นห้องที่ใหญ่ด้วยเนาะเมื่อเราเข้ามาถึงเนี่ยด้านหน้าประตูก็จะพบกับ walk-in closet ก่อน และเมื่อเราเดินก้าวเข้ามาในห้องครับทุกคนก็จะเจอมุมมองจากบริเวณระเบียงตรงนี้นะครับซึ่งก็จะมีความแปลกตาด้วย facade บ้านอย่างที่บอกไปเนาะแล้วก็ขวามือของเบนครับก็จะเป็นตัวห้องน้ำในห้องน้ำเนี่ยครับก็ยังใส่ลูกเล่นนะครับเป็นหน้าต่างรูปวงกลมอยู่ติดกับบริเวณอ่างอาบน้ำด้วยนะครับอันนี้ก็ส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆเลยเนาะและก็ตัวอ่างล้างหน้าเนี่ยให้มาแบบเป็น His and Her ด้วยนะครับและก็มีส่วนที่เป็นตัว hand shower และก็ rain shower มาให้ด้วยครับ ส่วนห้องนอนห้องนี้ครับทุกคนจะเป็นห้องนอนที่อยู่บริเวณหลังบ้านเนาะถึงแม้ว่าขนาดเนี่ยจะเล็กลงมาจากห้องนอนเมื่อสักครู่เล็กน้อยนะครับแต่ว่าฟังก์ชันต่างๆในห้องเนี่ยมีมาให้เหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นตัวช่องแสงขนาดใหญ่นะครับตัวระเบียง walk-in closet รวมถึงห้องน้ำในตัวด้วยนะครับแต่ว่าในห้องน้ำเนี่ยก็จะไม่ได้มีอ่างอาบน้ำมาให้นะมีแค่ตัว shower box ที่เป็น rain แล้วก็ hand shower เท่านั้นครับ และนี่ครับทุกคนคือทั้งหมดของรีวิวโครงการ Noble Curve เอกมัยรามอินทราครับทุกคนเป็นบอกเลยนะว่า Urban Home ที่ราคา สิบสองจุดห้า ล้านในทำเลตัวโครงการที่มีทางเข้านะครับติดกับถนนเลียบด่วนรามอินทราหรือประดิษฐ์มนูธรรมเนี่ยราคานี้เนี่ยหาได้ยากมากๆแล้วด้วยนะครับและก็ทำเลของตัวโครงการนี้นะครับก็อยู่ใจกลางแหล่งไลฟ์สไตล์ของย่านนี้เลยครับทุกคนก็ใกล้ทั้งตัว ซี ดี ซี นะครับใกล้ทั้งตัว Chic Republic แล้วก็ใกล้ทั้งตัว Central Eastville ด้วยนะครับรวมถึงมีทางด่วนนะครับที่สามารถเข้าออกเมืองได้อย่างสะดวกด้วยครับก็ทำเลค่อนข้างดี แล้วก็ราคาเริ่มต้นเนี่ยถือได้ว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยครับทุกคนก็สุดท้ายนี้นะครับใครที่อยากจะเข้ามาชมบ้านตัวอย่างนะครับทางโครงการมีบ้านตัวอย่างให้เข้าดูครบทุก type แล้วด้วยนะครับก็สามารถเข้ามาชมกันได้เลยครับแล้วก็คลิปนี้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับเป็นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้กับ CondoNewb ของเราด้วยนะครับคลิปหน้าเบนจะพาทุกคนไปรีวิวโครงการอะไรเป็นฝากติดตามด้วยนะครับวันนี้เบนไปก่อนสวัสดีครับ